สวัสดีครับผม มื้อนี้พามาเบิ่งอุปกรณ์ครับ พวกที่สิติดตั้งรถนะครับเนี่ย ติดตั้งเสริมความงามให้รถนะครับ สำหรับผู้ที่มักแต่งรถนะครับ ตัวนี้ผมก็สิใส่เป็นไฟนะครับ สปอตไลท์น้อย ไฟหรี่นะครับ ฮุ่งมาแฮง 60 วัตต์นะครับนี่ แล้วก็จะมีไฟเลี้ยวนะครับ ไฟเลี้ยวใส่ด้านหน้านะครับนี่ ตัวนี้เป็นหัวนกอินทรีนะครับ สิเอามาใส่ช่วงข้างหน้าเขานะครับนี่ ตัวนี้เป็นท่อรถ ท่อหดนะครับนี่ ท่อหด เวลาต่อสายก็ใส่ท่อหดตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นสวิตช์ ตัวนี้เป็นตะกั่วนะครับนี่ ตะกั่ว ตัวนี้เป็นกาวฮ้อน ตัวนี้เป็นหัวแรง มิเตอร์นะครับ อุปกรณ์พวกที่ใส่ ตัวนี้เป็นหลอดไฟ หลอดไฟมะรุมนะครับนี่ หลอดไฟเส้นละ 90 เซนนะครับนี่ เป็นฮุ่งตลอดนะครับ บ่กระพริบ ตัวนี้ใส่แบบบ่ได้กระพริบนะครับนี่ ก็สิมีพวกนี้นำนะครับ พวกนี้ก็สิเป็นสติกเกอร์นะครับ สติกเกอร์ สติกเกอร์ สติกเกอร์ก็สิมี ไม่เคยลำบาก อย่าปากดีนะครับ แล้วก็หาด้วยลำแข้ง ไม่เคยแย่งใครมานะครับนี่ สติกเกอร์สองอัน ก็สิมีตัวนี้เป็นวงจรนะครับ วงจรการต่อ มันได้เขียนขึ้นมานะครับ ตัวนี้เป็น ถ้าวงจรของต่อแบบ แต่เขียนแบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับ มันจะเขียนแบบนี้นะครับ แต่ว่าสำหรับผู้ที่บ่ได้เรียนทางด้านอิเล็กทรอนิกส์นะครับ การเขียนวงจรหรือว่าเรียนรู้ศึกษาวงจรนี่ มันสิเข้าใจยากนะครับ ต่อยาก เข้าใจยาก ผมก็ได้เขียนอีกแบบหนึ่งนะครับ เขียนแบบผู้บ่ได้เรียนอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ก็ต่อเป็นนะครับนี่ ต่อได้ง่ายๆ สิเฮ็ด สิสอนแบบเอาสายจุ่มๆๆกันแล้วก็ต่อเลยครับ พื้นฐานคนที่บ่มีความรู้เรื่องวงจรไฟฟ้านะครับนี่ ขอแค่ฮู้จักว่าสายบวกลบนะครับ ก็จับจุ่มใส่กันก็คือ ถ้าบ่เชื่อมก็ใส่ผ้าเทปพันนะครับ แต่ว่าทางที่ดีก็ใส่หัวแรงเชื่อมเอาสิดีนะครับ เพื่อบ่ให้สายไฟมันหลวมนะครับ มันโยกได้ ก็จั่งเอาสายท่อหดตัวนี้นะครับ ท่อหดตัวนี้ ลนไฟหดหุ้มอีกทีหนึ่งนะครับ บ่ให้มันไปติดกับขั้วลบนะครับ เพื่อไฟเขาสิบ่ได้สปาร์กกันนะครับ เดี๋ยวจั่งสิอธิบายอีกนะครับ ให้เบิ่งคร่าวๆ ก่อนนะครับ ตัวนี้ไฟเลี้ยวนะครับ ไฟเลี้ยวผมสิเอามาใส่ ยังหาจุดใส่บ่ทันได้นะครับ คิดว่าลูกชายว่าให้เจาะใส่นี่นะครับ นี่ มันสิคือบ่ หรือสิเอาใส่นี่วะ นี่มันก็น้อยโพดนะครับ นี่ มันถือว่าน้อยนะครับ มันบ่รู้ว่าขนาดใดนะครับ สั่งจากลาซาด้านะครับนี่ ครับ ยังหาจุดบ่ทันได้อยู่นะครับนี่ อุปกรณ์พวกนี้สั่งจากลาซาด้าเบิดนะครับนี่ ตัวนี้หัวนกอินทรีนี่คิดว่าสิเอามาใส่นี่นะครับ มีไฟพร้อมนะครับตัวนี้ ไฟต่อสายไฟ ตาเขาสีแดงจึ่งขึ่งเลยครับ เราคิดว่าสิเอามาใส่นี่นะ ครับ คิดว่าสิมาใส่นี่นะครับ โอ้ ตกไปแล้วนะ มือเดียวก็ลำบาก โอ้ ขูดรถไปแล้ว นี่แหละครับ ว่าสิใส่แบบนี้นะครับนะ ใส่เลยนี่มือมันสิบังใส่เลยจ้ะ สปอตไลท์นี่สิใส่ข้างบนนะครับนี่ บ่ทันได้เชื่อมฐานนี่นะครับ สิใส่สี่อันครับ ด้านหน้า ด้านหลังสิบ่ใส่นะครับ ด้านหลังสิใส่เป็นหลอดมะรุมแทนครับ ยังหาจุดติดบ่ทันได้ครับ บางเทื่อก็สิใส่ยาวนำคานนี่ก็ได้นะครับ หรือว่าก็สิวางเป็นแนวยาวนำด้านนี้นะครับ ตัวนี้ใส่กาวฮ้อนนะครับ ติดเอานะครับ บางเทื่อก็สิวาง หรือว่าก็ใส่ด้านหน้านะครับ หาจุดติดนะครับนี่ สวิตช์นี่ก็สิใส่เจาะนี่เลยนะครับนี่ ใส่สว่านเจาะเลยนะครับ เจาะเลย ครับ ใส่นี่ สิเฮ็ดใส่อยู่สองสวิตช์นะครับ สวิตช์ตัวนี้สิใส่เป็นไฟไอ้สปอตไลท์น้อยนะครับนี่ ตัวนี้ก็สิใส่เป็นสวิตช์ของไฟมะรุมนะครับ ตอนนี้ขาดอยู่ฟิวส์นะครับ ขาดฟิวส์กับไอ้รีเลย์นะครับ กำลังสั่งอยู่ เอามาลงเตรียม เอาอุปกรณ์มาให้เบิ่งก่อนครับ สำหรับผู้ที่ประทาอยากเฮ็ดนำนะครับ ก็เพื่อได้สั่งของไว้นะครับ พอดีได้รีเลย์กับฟิวส์มานะครับ เดี๋ยวผมก็สิพามาเดินนะครับ วันนี้พามาต่อสาย เดินสายไฟนะครับ เดี๋ยวจะเอาสายไฟมาให้เบิ่งอีกนะครับ สายไฟยัง นี่ครับสายไฟ สายไฟผมใส่แบบสองเส้นนะครับนี่ เพื่อมาใส่แนวอื่นนะครับ แต่ถ้าโดยปกติแล้วนะครับ เส้นเดียวก็เดินได้นะครับ แต่ว่าให้เอาเส้นใหญ่ๆนะครับ เส้นใหญ่ๆ เป็นเดินสายไฟนะครับ กาวเราเอาลงรถเลยนะครับนี่ สายกาวนี่คือจ้ำใส่โครงรถเลยนะครับ เพราะว่ากาวของหม้อแบตนี่เขาเดินตามรถอยู่แล้วนะครับ เราเอาเส้นเดียวก็ได้นะครับนี่ บ่ต้องซื้อสองเส้นก็ได้นะครับ ซื้อเส้นเดียวสิใหญ่ๆแน่นะครับ ไฟมันจั่งสิแล่นสะดวกนะครับ นี่ก็เป็นอุปกรณ์ที่เตรียมไว้นะครับ นี่เตรียมไว้ติดตั้งนะครับ เอามาลงให้เบิ่ง สำหรับผู้ที่อยากติดตั้งครับ แต่ว่ายังติดตั้งบ่ทันเป็นนะครับ ก็เห็นหลายอยู่นะครับ สำหรับผู้ที่อยากติดตั้ง แต่ว่าบ่รู้ว่าเขาเดินสายไฟจั่งใด ต่อพ่วงไปจั่งใดนะครับ เดี๋ยวช่วงที่ติดตั้งเดี๋ยวสิอธิบายการต่อนะครับ การต่อ เดี๋ยวสิบอกคร่าวๆก่อนครับ ตัวนี้คือเป็นหม้อแบตนะครับนี่ เป็นหม้อแบต ตัวนี้สำหรับผู้ที่บ่ได้เรียนวงจรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ต่อแบบมั่วๆก็ได้นะครับนี่ สำหรับผู้ที่บ่เคยต่อนะครับ ต่อแบบนี้นะครับ นี่เป็นหม้อแบตผ่านฟิวส์นะครับ ผ่านฟิวส์มาเข้าขา 30 ของรีเลย์นะครับ บาดตัวนี้ก็มาผ่านสวิตช์ สวิตช์ปิดเปิดนะครับ เฮาสิใส่ไฟสปอตไลท์นะครับ ตัวนี้เป็นหลอดไฟสปอตไลท์ เฮาก็ใส่สวิตช์ปิดเปิดเอานะครับ ผ่านสวิตช์ปิดเปิดแล้วก็มาเข้าขา 85 นะครับ ตัวนี้ขา 86 นี่คือลงกาวรถเลยนะครับนี่ บ่ต้องเอามาหาหม้อแบตก็ได้นะครับ เพราะว่าหม้อแบตเขาลงกาวรถอยู่แล้ว เฮาเอาลงโครงรถเลยนะครับ ตัวนี้ ขา 87 นี่สองขา มันเชื่อมต่อกันนะครับ ตัดถิ่มก็ได้ขาหนึ่งนะครับ หรือบ่ต้องตัดก็ได้ คืออยู่ในรีเลย์นี่เขาเชื่อมต่อกันอยู่แล้วนะครับ แผงวงจรเขา ก็คือถ้าเป็นไฟสปอตไลท์ก็คือเอาขา 87 นะครับ มาเป็นบวก บวกนี่คือมัดใส่กันเลยนะครับนี่ เอาบวก เอาบวกจั่งซี้นะครับนี่ สีแดงนี่นะครับ สีแดงเป็นบวกนี่ก็คือจ้ำจ้ำจ้ำกันทั้งสี่อันนะครับ ทั้งสี่เส้น กะโยงเข้ามาใส่ขา 87 นะครับ บาดนี้กาวนะครับ กาวมันสิมีสายลบนะครับ สายลบมันสิมีอยู่สี่อันนะครับ เฮาก็เชื่อมใส่กันนะครับ จุ่มๆ แล้วก็เอาลงโครงรถเลยนะครับ นี่ แบบนี้นะครับ ลงโครงรถเลย บ่ต้องเอามาใส่หม้อแบตนะครับ เพราะว่าโครงรถมันก็เป็นสายลบอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าหม้อแบตนี่มันเอาลงโครงรถเลยนะครับ สายลบเขา เฮาก็จิ้มใส่ๆ ก็ได้นะครับ นี่ เป็นโครงรถขันใส่หัวน็อตเลยนะครับ หรือถ้าต้องการอยากต่อแตรนะครับ ต่อแตร บ่ใส่ตัวนี้นะครับ แตรก็คือเอาไฟ ตัวนี้เป็นตัวถังลมครับ ไฟ 12 โวลต์ครับ เฮาก็เอาสายบวกของเขามาใส่ขา 87 เลยนะครับนี่ บาดนี้สายลบนี่ก็ลงกาวโครงรถไปเลยนะครับนี่ ตัวนี้เปลี่ยนจากสวิตช์เป็นไอ้สวิตช์กดแบบกดติดดับปล่อยดับนะครับนี่ กดติดดับ เวลาปล่อยดับนะครับ เพราะว่าแตรเขาจะบ่ได้เปิดค้างไว้ตลอดครับ เวลาเฮากดมันจึงติดนะครับ เฮาปล่อยมันก็ดับ เอามาใส่ตัวนี้แทนนะครับ ก็คือจบแล้วนะครับนี่ เดินง่ายๆ นะครับ การเดินสายไฟ การต่อรีเลย์นะครับ การต่ออุปกรณ์พวกเสริมเฮาจากตกแต่งนะครับ ประมาณนี้นะครับ บ่ได้ยุ่งยากหลายนะครับ ถ้าผู้ที่บ่ได้เรียน บ่ได้ศึกษาเรื่องของวงจรอิเล็กทรอนิกส์นี่ ถ้ามาเบิ่งแบบนี้มันสิปวดหัวนะครับนี่ ถ้าเขียนแบบนี้นะครับ ถ้าวาดเป็นแบบนี้มันสิปวดหัว ตัวนี้ก็เป็นฟิวส์นะครับนี่ เป็นฟิวส์ ตัวนี้ก็มาเป็นสวิตช์นะครับ เข้าขา 85 คือกันนะครับ ตัวนี้ 87 นี่ก็คือเข้าไปสปอตไลท์นะครับ ก็ต่อสายกาวเข้าหม้อแบตนะครับ ตัวนี้มันที่มันเป็นรูปแบบนี้มันเป็นแค่เขาเฮ็ดคือคล้ายๆว่าสายมันไขว้กันซื่อๆนะครับ คล้ายว่าสายมันไขว้กันแบบนี้นะครับนี่ ไขว้กันซื่อๆ มันเป็นสัญลักษณ์ซื่อๆนะครับ ถ้ามันเชื่อมโยงกันนี่มันสิเป็นจุดแบบนี้นะครับ การเขียนวาดภาพของวงจรนี่นะครับ สิมีประมาณนี้ แบบนี้มันสิต่อยากครับ สำหรับผู้ที่บ่รู้เลยนะครับ ถ้าแบบนี้มันสิต่อง่ายนะครับ เดี๋ยวเวลาต่อหาจุดวางได้แล้วนะครับ ตอนต่อเดี๋ยวสิพาเฮ็ดอีกเทื่อหนึ่งนะครับ ตอนนี้พามาเบิ่งอุปกรณ์ส่ำนี้ก่อนนะครับนี่ ถ้าสนใจก็จั่งสอบถามเข้ามานะครับ เดี๋ยวสิพาต่อนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็พามาเบิ่งส่ำนี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับผม